INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมขอแค่มีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการแกะมารีวิวกันให้ดูกันเต็มๆไปเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมในชุด VGT BT05-1 นะครับผม Booster Deck กล่องสีเหลืองนี่นั่นเอง ปกติแล้วหน้ากล่องจะเป็นMajesty Lord Buster นะครับผม แล้วก็มีอยู่ข้างในแต่พี่ชินพอดีแกะออกมาหมดแล้ว ก็วันนี้ก็เลยให้ดูแต่กล่องเปล่าๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากเห็นกล่องเต็มๆแล้วก็กลับไปดูคลิปแรกๆได้นะครับผมก็อย่างเช่นเป็นตอนของ Neo Nectar ในตอนนั้นก็คือกล่องก็จะยังไม่ได้แกะอะไรออกมามากครับผมก็สามารถไปดูกล่องเต็มๆกันที่นั่นได้เลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมก็คงต้องบอกว่าคลิปนี้นั้นจะเป็นการรีวิว unit skill และ combo รวดเดียวเลยนะครับผมของ clan ดาร์คอิเลกูล่าที่ปรากฏมาในกล่องนี้นั่นเอง เพราะว่าเนื่องจากมีเพียงแค่ 4 ใบมาเสริมเท่านั้นนะครับผมจึงทำได้เพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะจ๊ะหรือถ้าเกิดใครอยากจะดูหลายๆคลิปแล้วก็ไม่ยากครับผมก็คือดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปเริ่มใหม่ดูอีกรอบนะครับผมดูอีกหลายๆรอบก็จะได้หลายๆคลิปนั่นเองฮ่าฮ่าฮ่า แล้วครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับ ต้องขอบอกไว้นิดนึงว่า VGT BT05-1 นี้มีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านนั่นเอง สามารถหาซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆ แล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินเลยนะครับผมทางเพจของพี่ชินเลย ก็จะมีทีมงานคอยรับเรื่องของการซื้อขายครับผมสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทางกล่องข้อความเลยนะครับผมซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นให้แน่นอนนะจ๊ะมีของแถมให้แน่นอนครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมนะครับผมคอยจัดกิจกรรมให้น้องๆมาร่วมสนุกกันทุกเดือนเลย ก็เข้ามาร่วมโหวตเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั้นอยากจะให้น้องๆทุกคนช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับผมจะได้มีน้องๆนะครับผมที่เล่นแวนการ์ดเป็นกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราจะได้มีเพื่อนเล่นแวนการ์ดกันมากยิ่งขึ้นแน่นอนแวนการ์ดไทยเนี่ยจะได้อยู่กับพวกเราไปอีกนานๆนะครับผมเอาละครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าชุดดาร์คอิเลกูล่านะครับผมในกล่องนี้นั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพี่ชินคงต้องขอเริ่มที่เกรด0เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับเกรดศูนย์นะครับผมรับรองว่าจะต้องเป็นเกรดที่ทุกคนนั้นไม่ค่อยชอบอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดได้เกรดศูนย์มาแล้วก็หมายความว่าเราสอบตกนั่นเองนะครับผมจะต้องไปสอบซ่อมนะครับผมไม่ใช่นะครับผมโอ้ยพี่ชินแถอีกแล้ว เกรดศูนย์ของ Vanguard ก็จะเป็นพวก trigger กับตัวเริ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งเกรดศูนย์ในชุดนี้นั้นก็จะเป็น draw trigger นั่นเองต้องขอบอกว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเดิม clan ดาร์คอิเลกูล่านั้นไม่มี draw trigger มาให้นะครับผมมีเพียงแค่ stand trigger critical trigger แล้วก็ heal trigger เท่านั้นเอง ตัว stand trigger ก็จะให้มา 2 แบบนะครับผม โดยจะเป็น deck ที่เริ่มมาที่การเล่นแบบ stand 8 นั่นเอง critical 4 แล้วก็ heal 4 ตาม step นะครับผม ซึ่งจะคล้ายๆกับโนวานั่นเอง แต่ตอนนี้ครับผมใครอยากจะได้ draw trigger เข้าไปเสริมอ่ะมาแล้วแน่นอนครับผมกับนี่เลย Hysteric Charlie นั่นเองครับผมเป็น draw trigger พลังโจมตี 4,000 นะครับผม ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆ แล้วก็ draw trigger นั้นพลังป้องกันก็จะเป็น 5,000 เสมอๆนะครับ จริงไหมถูกต้อง และ unit ที่เป็น trigger ถ้าเกิดพลังโจมตี 5,000 แสดงว่าเขาไม่มีเอฟเฟกแต่ถ้าเกิดเป็นพลังโจมตี 4,000 แสดงว่าเขามีเอฟเฟกแน่นอนครับผม และก็แน่นอนว่า Heuristic Charlie ตัวเนี้ยก็จะมีเอฟเฟกแน่นอนครับผม มาดูเอฟเฟกของ Hysteric Charlie กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างเอฟเฟกประเภท Active เกิดที่ rear guard มีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับผม ค่า cost ก็คือสิ่งที่เขียนมาในวงเล็บนะครับผม ช่วงแรก ๆ ของ skill นั่นเอง นี่คือค่า cost ถ้า Vanguard ของคุณเป็น clan ดาร์คอิเลกูล่าคุณสามารถนะครับผมจ่ายค่า cost และจากนั้นก็ soul charge ได้ 1 ใบนั่นเอง เอ๊ะ ยังไงวะ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน สมมติพี่ชินมี Vanguard เป็นดาร์คอิเลกูล่าก่อน 1 ตัวนะครับผม เกรดอะไรก็ได้ และ Hysteric Charlie เนี่ยชาลีแล้วกัน ชื่อเรียกยากนิดนึงขอเรียกสั้นๆว่าชาลีนะครับผม ชาลีเนี่ยอยู่ในช่อง rear guard พอเข้าสู่ช่วง main phase แล้วก็สามารถสั่งใช้งานได้ครับผม เพราะเนื่องจากเป็นความสามารถประเภท Active ต้องใช้ในช่วง main phase เท่านั้น ไม่ใช่ว่าตีไปแล้วก็ใช้เอฟเฟกอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ จะต้องใช้งานในช่วง main phase เท่านั้นนะครับผม เพราะเป็นเอฟเฟกประเภท Active นั่นเอง สั่งใช้งานครับผมเมื่อสั่งใช้งานปุ๊บนำ unit นี้เข้าสู่ soul เข้าสู่ soul เรียบร้อยนะครับผม ถ้า Vanguard ของคุณเป็น clan ดาร์คอิเลกูล่าเป็นแน่นอนครับผม แล้วก็ทำการ soul charge 1ใบก็คือจะเอาการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดหงายขึ้น และก็เสียบไว้ข้างใต้ Vanguard นั่นเอง ก็คือการ soul charge นั่นเองครับผม เป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะดีมากๆ เพราะว่าเจ้าชาลีเนี่ยตัวมันเองจะเข้า soul 1ใบอยู่แล้ว และก็จะได้ soul charge อีก1ใบ หมายความว่าสามารถชาร์จได้ทีเดียวถึง 2 ใบเลยนั่นเอง ซึ่งเหมาะกับ clan ดาร์คอิเลกูล่าอยู่แล้วนะครับผม ใครที่เคยดูคลิปพี่ชินเก่าๆ หรือว่าเคยเห็นการเล่นของดาร์คอิเลกูล่ามานะครับผม ไม่จะเป็นจากการแข่งขันก็ดี จากเอฟเฟกก็ดี หรือจากเล่นด้วยตัวเองก็ดีนะครับผม จะเข้าใจว่า soul ของดาร์คอิเลกูล่านั้นมีความสำคัญค่อนข้างมาก เพราะว่าจะมี unit หลาย ๆ ตัวจะบวกพลังตาม soul อย่างเช่นอาร์มอน หรือว่า unit หลาย ๆ ตัวที่ต้องใช้ soul ค่อนข้างมากในการใช้งานเอฟเฟกอย่างเช่น Steel Vampire นะครับผม ดังนั้นเนี่ยยิ่งชาร์จ soul เร็วเท่าไหร่ clan ดาร์คอิเลกูล่าของน้องก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง หรือ unit บาง unit อาจจะมารองรับกับความสามารถในการ soul charge อย่างเช่นโดลินเดอะทัสเตอร์ที่เมื่อมีการชาร์จเข้าไปก็จะบวกพลังอีกใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ Hysteric Charlie แล้วก็โอ้โหเอาโดรีนยืนไว้แล้วก็ชาร์จที่2ใบพลังบวกอีก2รอบเลยทีเดียวก็ 3,000 3,000 6,000 นะครับผมดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลย ตัวเธอเองเป็น draw trigger ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องพลังป้องกันอยู่แล้ว เพราะว่าพลังป้องกันแค่ 5,000 แล้วก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของการส่งเข้ามาในสนามและใช้เอฟเฟกต์หรือใช้ไปต่อ boost นั่นเอง ดังนั้นชาลีจึงเป็นอีก unit นึงที่พี่ชินแนะนำครับผมรับรองว่าเก่งแน่นอน เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Devil Shine นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น unit ที่รับรองว่าทุกคนที่เล่น Dark Irregular จะต้องรอมานานอ่ะมาดูก่อนเกรด1พลังโจมตี 6,000 พลังป้องกัน 5,000 นะครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นก็คือช่องสีเหลืองเท่านั้นนะครับผมช่อง vanguard ไม่เกิดนะจ๊ะ เมื่อ unit นี้ทำการ boost vanguard clan Dark Irregular ถ้าใน soul ของคุณมีการ์ด clan Dark Irregular 6 ใบหรือมากกว่า unit ที่ถูก boost จะบวกพลังโจมตี 4,000 จนจบการต่อสู้เลยนั่นเองครับผม ดังนั้นให้เข้าใจง่ายๆ มันคือตัว boost มาตรฐานพลัง 10,000 ของ clan Dark Irregular นั่นเอง คือ clan อื่นเขามีกันแล้ว อย่างเช่น Oracle เขาก็มีสาวนักพยากรณ์อากาศมิลค์ใช่ไหมครับ clan อื่นก็จะมีมากน้อยลดหลั่นกันไป ในที่สุด Dark Irregular เราก็มีเหมือนเขาครับผม ความสามารถนั้นก็คือใช้งานง่ายมากเลยก่อนอื่นใน soul ของเราจะต้องมี 6 ใบหรือมากกว่า ซึ่งเขาบอกว่าง่ายมากๆสำหรับ clan Dark Irregular ครับผม ปกติแล้วเนี่ยพี่ชินเห็นคนเล่น Dark Irregular หรือตัวพี่ชินเล่นเอง ไม่เกิน 2-3 turn เนี่ย soul ก็เกิน 6 แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ยากเลยเผลอๆ turn 2 turn ได้แล้วก็ด้วยก็มีขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์อย่างไรบ้างนะครับผม จากนั้นถ้าเกิดเงื่อนไข soul ครบ 6 ผ่านแล้วสมมติพี่ชินมี vanguard ตัวหนึ่งแล้วกันสมมติเป็น Dark Soul Conductor นะครับผม ถ้าเกิดเอา Devil Shine boost ใช่ไหมครับผมปกติก็จะได้แค่ 6,000 เข้าไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขผ่านมี soul แต่ 6 ใบขึ้นไป บวกอีก 4,000 ครับผมดังนั้นก็คือจะ boost ด้วยพลังโจมตี 6,000 และก็แถมอีก 4,000 ให้กับตัวที่ถูก boost นั่นเอง ดังนั้นกลายเป็นว่า vanguard ของเราจะบวกพลังอีก 10,000 ครับผมก็อย่างเช่นตอนนี้ก็กลายเป็น 18,000 หรือถ้าเกิดเราใช้เป็นสักประมาณ 10,000 หรือ 11,000 ขึ้นไปขึ้นกับ unit ครับผมก็ต่อ boost ไปก็ 20,000 ขึ้นได้ง่ายๆแน่นอน สามารถเอาไปโจมตีพวก cross อะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม ยิ่งถ้าเกิดเอาไปเสริมกับอาร์มอนที่บวกพลังตาม clan Dark Irregular ใน soul แล้วก็อู้หู ไม่ต้องพูดถึงครับผม boost ไปทีนี้พลังโจมตีอาจจะทะลุ 25,000 หรืออาจจะถึง 30,000 เลยก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าใน soul ของน้องมีมากน้อยแค่ไหน เขาบอกว่า Devil Shine เป็นอีก unit หนึ่งที่เก่งแน่นอนครับผมเอาไป boost ให้กับอะไรก็แรงทุกตัวแน่นอน เป็นอีก unit หนึ่งที่แนะนำให้ติด deck แล้วเอามาต่อ boost ให้กับ vanguard เลยครับผมกับ Devil Shine มาดู unit เกรด 2 ตัวถัดมากันไม่ดีกว่าครับผมกับนี่เลย Dark Soul Conductor ครับผมพลังโจมตี 8,000 เกรด 2 พลังป้องกัน 5,000 นะครับผมพลังโจมตีอาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงครับผมความสามารถของเขาดีมากๆแน่นอน ความสามารถประเภท auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่อัดตก drop zone จากช่อง Guardian Circle ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Dark Irregular คุณสามารถ soul charge 2ใบ เอ๊ะ ยังไงวะ ขอบอกไปก่อนนะผมว่าตัวนี้นั้นมาเพื่อ Guardian Circle และก็ตก drop zone แล้วก็ soul charge แน่นอน ก่อนอื่นสมมติพี่ชินมี vanguard เป็น clan ดาร์คอิเลกูล่าก่อนนะครับผม จากนั้นสมมติมีตัวนี้อยู่ข้างๆฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาพี่ชินบอกว่าเอา Dark Soul Conductor ไปช่อง Guardian Circle ด้วยการ intercept พอ intercept ปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ช่อง Guardian Circle จริงไหมครับ และพอการ์ดเสร็จแล้วหลังจากการ์ดเสร็จแล้วใช้อะไรกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อตัวนี้ตกสู่ drop zone จาก Guardian Circle ไม่ได้ตก drop zone จากช่อง rear guard นะครับผมตกจาก Guardian Circle คือส่งเขาไปการ์ดนั่นเอง แล้วก็ตก drop zone ความสามารถเขาจะทำงาน เราจะได้ soul charge ถึง 2 ใบนั่นเองครับผม ก็คือนอกจากจะช่วยมาการ์ดแล้วเนี่ยยังเอามาช่วยชาร์จได้ด้วยนะครับผมซึ่งดีมากๆเลย และการเข้าสู่ Guardian Circle นั้นไม่ได้มีเพียงแต่การ intercept อย่างเดียว บางทีส่งมาป้องกันจากบนมือ call มาการ์ดจากบนมือก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเขาเข้ามาสู่ช่อง Guardian Circle แน่นอนด้วยจะวิธีไหนก็ตามขอแค่เข้ามาในช่อง Guardian Circle รับรองว่านะครับผมเอฟเฟกติดแน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นการถูกทำลายจากช่อง rear guard อย่างเช่นอยู่ช่อง rear guard เขาโจมตีมาอันนี้ไม่เกิดนะจ๊ะ หรือถ้าเกิดถูกทิ้งจากมือ อย่างเช่นถูกทิ้งจากเอฟเฟกของ Perfect Guard อย่างนี้ก็ไม่เกิดนะครับผม เพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาในสู่ช่อง Guardian Circle เขาจะต้องเข้าสู่ในช่อง Guardian Circle เท่านั้น และตก drop zone เท่านั้นเอฟเฟกถึงจะติดถึงจะได้ soul charge 2ใบนั่นเองจ้า นี่คือความสามารถอันยอดเยี่ยมของ Dark Soul Conductor นั่นเองครับผมก็คือมาช่วยชาร์จนั่นเอง เอามาตีก็ได้ เอามาการ์ดก็ดี การ์ดเสร็จแล้วได้ช่วยชาร์จอีก เจ๋งจริง ๆ ครับผม มาดู unit เกรด 3 ไปสุดท้ายของเราก็เลยดีกว่ากับนี่เลยครับผมจักรพรรดิแมลงวันเบลเซลบับหรือก็คือหนูเบลนั่นเองครับผม ซึ่งความน่ารักนั้นก็บอกว่าน่ารักอยู่แล้วนะครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยได้อุ้ยอุ้ยนะครับผมก็จะมีผมสีเขียวแถมปล่อยไฟฟ้าได้ด้วย เอ๊ะ คนละเบลหรือเปล่านะครับผมน่าจะคนละเบลกันแล้วนะครับ อันนี้คือจักรพรรดิแมลงวันเบลเซบับของแวนการ์ดนั่นเองครับผมก็จะเป็น unit ที่ พลังโจมตี 10,000นะครับผมแล้วก็สามารถเร่งตัวถึง 11,000 ได้ ความสามารถก็ค่อยช่วยเสริมพลังได้ด้วยอ่ะมาดูทีละอย่างแล้วกัน ความสามารถอย่างที่ 1 ความสามารถประเภท continue เกิดที่ vanguard หากใน soul ของคุณมีการ์ด clan ดาร์คอิเลกูล่า8ใบหรือมากกว่า unit ตัวนี้พลังโจมตีบวก 1,000 ตลอดเวลา แม้แต่ turn ฝ่ายตรงข้ามก็ยังเป็น 1,000 อยู่ ดังนั้นก็จะเป็นความสามารถที่เป็นทำให้เบลเซบัฟตัวเนี้ยเพิ่มพลังโจมตีเป็น 11,000 ตลอดเวลาได้นั่นเองครับผมก็สามารถทำให้ทนทานต่อการโจมตีได้พอสมควรเลยทีเดียว ถึงจะเทียบพวก Cross Line ที่พลังโจมตี 13,000 ไม่ค่อยได้ แต่ก็ไม่น้อยหน้า unit อื่นๆแน่นอนครับผม เพราะว่าการที่ยืนด้วย 11,000 เนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามต่อ boost ไปถึง 16,000 แล้วก็ลำบากแน่นอน เราก็จะป้องกันง่ายๆแน่นอนนะครับผมหรือถ้าเกิดต่อไม่ถึง 21,000 แล้วก็กันไหวดังนั้นเนี่ยจึงเป็นอีก unit หนึ่งที่สามารถเอามายืนต่อสู้ได้นั่นเอง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยใน clan ดาร์คอิเลกูล่านั้นจะไม่มี unit ที่ยืนด้วย 11,000 นะครับผมดังนั้นนี่จึงเป็นตัวแรกที่เอามาใช้ซึ่งเจ๋งจริง ๆ ความสามารถอย่างที่ 2 ครับผมความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard มีค่า cost เป็น counter blast 2ใบ เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี หากใน soul ของคุณมีการ์ด clan ดาร์คอิเลกูล่า6ใบหรือมากกว่าก็ขอบอกว่าง่ายๆอยู่แล้วซิวๆครับผมพลังโจมตี 11,000 ไม่พอแถมถ้าเกิดใน soul มี 6 ใบขึ้นไปใช้เอฟเฟกเลย ถ้าเกิดใช้ปุ๊บ สามารถจ่ายค่า cost ก็คือครอบความ2ใบ ถ้าเกิดจ่ายเลือก rear guard clan ดาร์คอิเลกูล่าไม่เกิน 2 ใบนะครับผม unit ทั้งหมดนั้นที่เลือกจะบวกพลังโจมตี 3,000 จนจบ turn ฮะ หมายความว่ายังไงเนี่ย หมายความว่าอย่างนี้ไงครับ สมมุติอ่ะ soul ครบแล้วมี soul 6ใบแล้วครับผมอ่ะ และพี่ชินก็จะมี vanguard อยู่ตรงนี้มี rear guard อยู่ตรงนี้อ่ะ1ตัวอ่ะอยู่ข้างนี้1ตัวแล้วกันนะครับผมพลังโจมตีน้อยมากเลยทำยังไงดี สมมุติเอาเบลเซบับโจมตีไป และจ่ายค่า cost counter blast 2ใบแล้ว พี่ชินก็สามารถเลือก rear guard 2ใบพลังโจมตีบวก 3,000 ได้นั่นเองอาจจะเลือกตัวนี้บวกไป หรือตัวนี้บวกไปก็ได้นั่นเองครับผมก็อาจจะบวกทั้งคู่ก็ได้ หรือถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้อ่ะเราอาจจะตีไปแล้วบวกคู่นี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะได้บวก 3,000 ทั้งคู่ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆทำให้ rear guard ของเรานะครับผม สามารถตีทะลุด้วยพลัง 20,000 ขึ้นไปได้นั่นเอง เพราะปกติแล้วเนี่ย clan ดาร์คอิลกูล่านั้นจะต่อพลังฝั่ง rear guard ได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าจะไม่มีตัวเร่งพลังมากนักนะครับผมทำให้ปกติแล้วเนี่ยตีได้เต็มที่ก็คือ 20,000 กว่าๆเวลาเจอ cross ride ที่พลังโจมตีสักประมาณ 13,000เนี่ยเราจะต่อถึง 23,000 ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดมีเบลเซบัฟเข้ามาช่วย ต่อพลังถึง 23,000 ได้แน่นอนครับผม ไม่ว่าจะอยู่ฝั่ง rear guard ก็ดี หรือว่าจะอยู่ฝั่งยังไงก็ดีครับผมจะอยู่ฝั่งซ้ายขวายังไงก็ดี สามารถต่อได้หมดเลย บางทีคิดง่ายๆก็ผมก็บวก 3,000 ให้หน้าหลังไปเลยก็ได้ แค่นี้ก็เพิ่มพลัง 6,000 แล้วนั่นเอง ต่อ boost ไปแล้วก็ทะลุ 20,000 แน่นอนครับผม ดังนั้นจักรพรรดิแมลงวันเบลเซบับจะเป็น unit ที่ดีมากๆเลย สามารถเร่งพลังตัวเองได้ให้ถึง 11,000 นะครับผม ถ้าเกิดต่อด้วยเดวิลชายแค่นี้ก็ตีด้วย 21,000 ได้แล้วนั่นเอง แถมเมื่อตียังแจกพลังเพื่อนๆอีกครับผม โอ้โห น่ากลัวจริงๆครับผม และที่สำคัญที่สุดก็คือ deck นี้นั้นจะมี stand สามารถใส่ได้สูงสุดถึง 8 ใบ ดังนั้นบางทีเราเอาฝั่งหนึ่งตีไปก่อนใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ยังไม่ตี เอาเบลเซบับตีเนี่ยแล้วก็ดูก่อนเราได้ stand หรือเปล่าแล้วก็บวกพลังให้ก่อน บวกพลังให้ข้างนี้ไปก่อน ถ้าเกิดได้ stand แล้วก็ stand ฝั่งนี้มาตีต่อได้อีก ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆครับผม ก็ต้องมาดูกันครับผมว่าเบลเซบับนั้นจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมยังไงในอนาคตบ้าง เพราะว่าในชุดนี้นั้นมีออกมาเสริมเพียงแค่ 4 ใบเท่านั้นเอง แต่แต่ละตัวนั้นก็แนะนำว่าน่าใช้ทุกตัวครับผมมาซ้ำอีกทีนึงแล้วกันสำหรับ ชาร์ลี่ก็ผมเป็น draw trigger ที่เก่งมากๆ นอกจากจะช่วย soul charge แล้วเนี่ยก็ยังสามารถมาต่อ boost ได้ แล้วก็ค่อยเอาไปเสียบเข้า soul เพิ่มพลังทีหลังเพิ่มชาร์จทีหลังก็ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยจึงเป็น unit ที่แนะนำให้เล่นนะครับผม unit ตัวถัดมากับเดวิลชายครับผมซึ่งเป็น unit ตัวต่อ boost ให้ vanguard มาตรฐานเลยแนะนำให้ใส่ 4 ไปเลยครับผมรับรองว่าเมื่อ soul ถึง 6 เมื่อไหร่แล้วก็ vanguard เราตีทะลุถึง 20,000 ตลอดแน่นอนโหดจริงๆครับผม เกรด2ตัวถัดมาก็จะเป็นกับ Dark Soul Conductor ซึ่งมาช่วยชาร์จให้แรงขึ้นนั่นเองครับผม ใครอยากจะให้ชาร์จเยอะๆ พลังอาร์มอนแรงๆ แล้วก็แนะนำครับผมกับ Dark Soul Conductor เลย เอามาตีก็ได้เอามาการ์ดก็ดี การ์ดเสร็จได้ชาร์จครับผมเป็นการชาร์จที่ค่อนข้างจะง่ายได้จริงๆ ไม่ต้องรอตีฮิตไม่ต้องรอลงมาครับผมชาร์จกันง่าย ๆ เลย และ unit เกรด3ใบสุดท้ายนั่นก็คือจักรพรรดิแมลงวันเบลเซลบัสครับผมรับรองว่าเป็น unit ที่เอามาเล่นคู่กับอาร์มอนแล้วก็จะมันมากๆเพราะว่าปกติแล้วอาร์มอนนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะไปเล่นคู่กับ unit อื่นๆนะครับผมเพราะว่า unit อื่นๆนั้นเนี่ยก็จะมีลูกเล่นไม่ค่อยจะเข้ากันกับอาร์มอนเท่าไหร่ถ้าเกิดเอามาเล่นกับอาร์มอนเบลเซบับรับรองว่าโหดแน่นอนครับผมแต่ก็ไม่ได้จำกัดนะครับอาจจะไปเล่นกับอย่างอื่นก็ได้เบลเซบับอาจจะไปเล่นกับสตีลแวมไพร์ก็ได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่แน่นอนว่าการจัด deck นั้นไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนะครับผมสามารถจัด deck ได้ตามความต้องการเลยอยากจะเล่นยังไงจัดไปเลยครับผมไม่มีผิดอยู่แล้วที่เหลือก็ว่ากันเรื่องของฝีมือดวงแล้วก็การจัดการว่าใครจัดได้ดีกว่านั่นเองครับผมไม่ต้องซีเรียสครับค่อยๆปรับ deck กันไปครับผมแต่ยังไงในชุดนี้สาวกของ clan ดาร์ค อิเรกูล่ารับรองว่าถูกใจกันแน่นอนครับผมกับการ์ดที่มาเสริมถึง4ใบนั่นเองทำให้รูปแบบการเล่นนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวครับผมสำหรับการ์ดชุดนี้นะครับผมซึ่งปรากฏในชุด VGT BT 05-1 นั้นก็อย่างที่บอกว่ามีการวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของกันได้เลยหาซื้อกันไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินครับผมก็ติดต่อมาทางกล่องข้อความในทักมาเลยครับที่เอาไว้กระซิบคุยกันน่าจะอยู่ประมาณบนขวาของหน้าจอนะครับผมก็ทักกันมาได้เลยถ้าเกิดอยากจะสั่งซื้อแล้วก็เราก็ยินดีให้บริการทันทีครับสำหรับวันนี้กับการรีวิว clan Dark Irregular นะครับผมของ VGT BT05-1 คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็คงยังต้องขอให้ติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้พี่ชินกับ Dark Irregular ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะจุบุจุบุสวัสดีครับบ๊ายบายหนูเบลหนูเบลหนูเบล